สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี 1ขึ้นไปบนนะครับ แล้วก็มี 8 ลงล่างมา 2 ตัว งวดใหม่ใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 2 3 5 8 ทุกท่านงวดใหม่ ทางเดินเลข 5 งวดหลังสุด เข้า 4 หลุดไป 1 งวด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นเหนือใต้แบบ 4 ตัว วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน 1/12/67 ต่อมาก็จะเป็นสูตรแบบ 3 ตัว แบบ 3 ตัวของอาจารย์งวดก่อน มา 1 ตัวนะครับ ได้เลข 8 ลงไปล่าง งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 1 4 5 ทางเดินเลข 5 งวดหลังสุด เข้า 3 หลุดไป 2 งวด ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป เด่นแบบ 3 ตัวแล้วก็เด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นทางเลขติดบน เลขติดบนงวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มี 2 กับ 1 งวดก่อนนั้นมีเลข 4 งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 นะครับ 3 4 5 6 เลขติดบนแบบ 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นทางเลขติดล่าง เลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 8หวยออก 38 งวดก่อนนั้นมา 2 ตัวนะครับ มี 32 งวดใหม่ได้ 4 5 6 7 ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 4 5 6 7 นะครับ สูตรคำนวณเลขติดล่าง ต่อมาก็จะเป็นทาง110 หน่วยแบบ 5 ตัวสูตรที่ 1 สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง หลักร้อยที่คำนวณได้ก็คือ 5 7 8 9 1 หลัก 10 ได้ 0 1 2 4 5 หลักหน่วยได้ 0 2 3 4 6 งวดก่อนสูตรคำนวณของอาจารย์ หลักร้อยหลุดหลัก 10 เข้านะครับ มี 2 แล้วก็หลักหน่วยมี 1 ต่อมาก็ เด่นร้อยสิบหน่วยแบบ5ตัวสูตรที่2สูตรที่2ของอาจารย์หลักร้อยงวดก่อนมีเลข2นะครับ หลัก10หลุดหลักหน่วยมีเลข1งวดใหม่ครับหลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้1 2 3 4 5หลัก10ได้0 1 2 5 6หลักหน่วยได้4 5 6 8 0ชอบก็มัดรวมดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรตารางของอาจารย์งวดที่ผ่านมา มี1 2ไปบนนะครับแล้วก็มีเลข8ลงไปล่างทุกท่าน หวยออก2 2 1 3 8งวดใหม่ใบนี้นะครับล็อกนี้ สูตรคำนวณด้านบนของอาจารย์ได้1กับ8ครับตรงกลางได้5 2 9ข้างล่างได้6กับ3รวมแล้วตัวเลขที่อาจารย์ทำได้ก็จะมี1 8 5 2 9 6 3เลขตารางของแอดคม มาต่อกันที่แนวทางแต้มนะครับใบนี้แต้มรวม2ตัวบน งวดก่อนไม่ได้ไม่มีแต้ม3นะครับไม่มีแต้ม3งวดใหม่อยู่ด้านล่าง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5ต่อมาก็แต้มรวม3ตัวสูตรที่1งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีแต้ม5งวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้1 2 3 5 6 7ทุกท่าน1 2 3 5 6 7แต้มรวมบนนะครับสูตรที่1ใบนี้แต้มรวมบน สูตรที่2สูตรที่2ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง คำนวณได้9 4 5 7 2 3 9 4 5 7 2 3ต่อมาก็ สูตรที่3นะครับ แต้มของอาจารย์สูตรที่3งวดก่อนเข้าอยู่ทุกท่านมีแต้ม5งวดใหม่ได้8 9 0 1 2 4 8 9 0 1 2 4รวมสูตรของแอดคมนะครับ ต่อมาทุกท่านอัปเดตแนวทางของสมุดบันทึกข้อมูลนี้สักนิดนึงก่อนหน้านั้นที่ผมลงให้ไป เพิ่มเติมทุกท่านผมประกบสูตรให้ผิดนะครับคนละสูตรกันทุกท่านขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วย แล้วก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ จริงแล้วเป็นคนละสูตรกันทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนยังไม่ได้ให้มานะครับยังไม่ได้ให้มา ตามนี้นะครับใบที่ถูกต้องก็คือใบนี้ครับ เด่นบนล่างสูตร2ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เลข8นะครับได้เลข8ผมก็ลงให้ใบนี้ งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่านได้เลข5ถูกต้องแล้วนะครับสูตรนี้ของอาจารย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านเด่นเหนือใต้สูตร2เลขเด่นตัวเดียว ของสมุดบันทึก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบน10บนเลขเด่น2ตัวงวดก่อนลงให้อยู่นะครับอาจารย์คำนวณได้2กับ8ก็จะมีเลข2เข้าหลัก10งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้4กับ8ทุกท่านใครถามหาสูตรนี้ อาจารย์ใจดีแบ่งปันมาแล้วขออนุญาตส่งต่อคุณผู้ชมนะครับ จัดไปทุกท่าน เด่นบน10บน คำนวณได้4กับ8ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของ @Jnet ทุกท่านใบนี้เป็นแนวทางเด่นบน4สูตร4สูตรของอาจารย์ ได้ตัวชนตัวเดียวก็คือเลข5นะครับคือเลข5มาลุ้นกันชนแล้วจะมาไหม สำหรับสูตรของอาจารย์ที่ทำได้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ได้57 95 57แล้วก็25ก็ตรงกันตัวเดียวเลยทุกท่าน ได้เลข5นะครับสูตรนี้ของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวงวดก่อนคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข2 2ก็ครบ2ตำแหน่งเลยนะครับ100กับ10งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วใบฝั่งทางขวา คำนวณได้เลข5นะครับสูตรนี้ของอาจารย์ ใครรอสูตรนี้อยู่ แคปหน้าจอให้ไวนะครับแนวทางสูตรคำนวณของ @jnet ทางของ @j มาลุ้นกัน5จะมาไหม ต่อมาครับใครถามหาแนวทางของแอดปุ้ยมาแล้วทุกท่านเด่น10หน่วยบนแบบ5ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข2นะครับเข้าหลัก10หวยออก221ขอ ตัดสถิติของอาจารย์ออกไปนิดนึงนะครับเอามาให้ดู6งวดหลังสุดทุกท่านเข้าทั้งหมด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้0 1 2 3 4นะครับ0 1 2 3 4 เด่น 10 หน่วยบนแบบ 5 ตัวนะครับของแอดปุ้ย ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ 1 ธันวา 67 ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดของแอดหนุ่มขอนแก่นงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้า 1 ชุดนะครับมี 21 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ ก็จะมี 40 50 80 41 51 81 42 52 82 43 53 แล้วก็ 83 หาค่า x ดูทุกท่าน ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านล่างสุด แนวทางของแอดหนุ่มขอนแก่นน้องเฟ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มบนของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้ไปฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มี 21 ตรงๆ แล้วก็มี 38 ด้วยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาดูเหมือนว่าอาจารย์จะตัดให้บางส่วนนะครับ ตามนี้ทุกท่าน งวดใหม่นี้จะมีชุดกันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็อีก2แถวด้านล่าง เก่งได้หมดนะครับถ้าชอบตัวเลขถ้าชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางพิกัดล่าง รูปแบบนี้นะครับเจอมาก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมไม่ได้เจอนานนะครับข้อมูลรูปแบบนี้ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตามที่เห็นนะครับเลขเด่นอยู่ด้านล่างได้4กับ7ชุดเน้นก็จะมีชุดที่ชอบก็จะมี41กับ42นะครับ อีก3ชุดได้75 76แล้วก็79วันที่ก็อยู่ด้านบน1ธันวาคม2567ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ